สวัสดีครับ วันนี้ตั้งเพจสพายจะมารีวิว ลิฟต์ยกมอเตอร์ไบค์ระบบไฟฟ้าไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ก็แค่มี ขึ้นกับลงแค่นั้น จบจบ น้ำหนักของลิฟต์รวมทั้งตัวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม รีโมทคอนโทรลมีปุ่มกด safety ได้ กดขึ้น กดลง สบาย มีระบบบีบล็อกล้อหน้าแบบไฮดรอลิก ใช้งานง่าย ไม่มีขาตั้งคู่ก็ตั้งได้ ที่หนีบล้อนะครับ เรามีฟองน้ำไปให้ด้วย ป้องกันล้อเป็นรอย มีถาดสำหรับนำรถขึ้น ถาดตรงนี้สามารถถอดได้ เพื่อ service ล้อหลัง ได้ง่ายขึ้น ถอดล้อสะดวก กรณีที่จะเคลื่อนย้ายตัวลิฟต์ขันน็อตเพื่อให้เอาล้อลงเพื่อเคลื่อนย้ายที่ ได้ตำแหน่งติดตั้งลิฟต์แล้วให้ขันล้อขึ้นเพื่อให้ฐานลิฟต์แนบกับพื้น ก่อนใช้งานนะครับ เสียบสายลมหัว copper เข้าไปก่อน เพื่อควบคุมการทำงานของลิฟต์ในตอนลง ตูรีโมทเป็นแม่เหล็กจัดเก็บง่าย ขนาดของถาดนะครับ กว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน ความยาวนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด เซน ลิฟต์ตัวนี้ขึ้นได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ครับ ไม่มีอะไรมาก ขึ้นขึ้นลงลง ใช้งานง่าย ปลอดภัย สะดวก ต้องแอร์สพาย